เหมือนเมื่อคืนพี่หนุ่มกรรชัยไปอ่านข่าวหลังจากที่ตลอดทั้งวันตอนแรกก็คือมีคนชื่นชมหลายเรื่องนั้นที่จับผู้ร้ายเสร็จปุ๊บประมาณตอนเย็นแกก็มีอีกรายการหนึ่งเป็นรายการดังของแก
อืม อืมอืม อ่ะ รายการบันเทิง
ซึ่ง ใช่ค่ะซึ่งแกก็ได้มาเล่าข่าวซึ่งระหว่างที่แกเล่าข่าวนั้นน่ะแกก็มีอาการจับหน้าอกตลอดเวลาคนก็แบบเอ๊ะเป็นห่วงเขาเป็นอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะล่าสุดก็คือเหมือนพอพี่หนุ่มเขาก็เป็นโรคเรียกว่าโรคประจำตัวเกี่ยวกับหัวใจเต้นจังหวะกำเริบขณะจัดรายการสดซึ่งระหว่างนั้นพิธีกรร่วมก็คือพี่มดดำแล้วก็พี่เชาเชาก็ถาม
อืมอืมอืม ค่ะ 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 อืม
ว่าตกลงเป็นยังไงทำไมถึงกระสับกระส่ายแล้วโอเคขึ้นไหมเขาก็บอกว่ายังไหว
อืมอืม อืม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 
จากนั้นพี่ดีเจเชาเชาเนี่ยเห็นพี่หนุ่มอาการไม่ดีแฟนๆก็คอมเมนต์มาเป็นห่วงต้องไปถามหาหมอนะ
ค่ะ อืมอืมอืม
หาหมอเลยต้องรีบไปอะไรเงี้ยแฟนๆรายการก็ห่วงกันเยอะพี่หนุ่มก็เลยเล่านะตอนนั้นว่าอาการที่เป็นคือเหมือนเขาก็บอกว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นโรคนี้ที่จริงเขาบอกว่าโรคนี้เขาเป็นมาอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็แค่เหมือนมันตอนนี้มันอาจจะแบบด้วยความที่พักผ่อนไม่พอมั้งจากการที่หลายๆคนบอกเนาะ
ค่ะ อืม
ก็เลยทำให้เหมือนกำเริบขึ้นพอมีอาการปุ๊บก็จะมีการเจ็บหน้าอกหายใจไม่ออกบ้างอะไรเงี้ยคนก็เลยลุมไปบอกว่าต้องไปหาหมอเดี๋ยวนี้ซึ่ง
อืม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  ค่ะ
พี่หนุ่มเขาก็ไม่ใช่คนแค่ในรายการที่บอกในคอมเมนต์นะคะเพราะว่าล่าสุดพอออกมาดูปุ๊บใน IG ใน Facebook หรือ Twitter ก็มีคนเข้าไปพูดถึงเรื่องนี้ว่าอัปเดตหน่อยค่ะว่าพี่หนุ่มหายหรือยัง
อืมว่าเป็นยังไงบ้างอืม
ใช่ค่ะแต่พี่หนุ่มก็คงออกมาอัปเดตว่าเป็นยังไง
ค่ะอ่ะ
มีคนก็ห่วงเยอะมาก
จ้ะอันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการพักผ่อนน้อยนะเพราะว่าต้องมาเตรียม
ใช่ด้วยแล้วก็งานรุม
การทำข่าวอะไรอย่างเงี้ยคือการมาอ่านข่าวเนี่ยไม่ใช่แค่มาถึงแล้วอ่านเลย
มานั่งแล้วอ่านใช่ค่ะ
มันจะต้องมีการเตรียมตัวก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยชั่วโมง2
เจ็บตัว
ชั่วโมงแล้วก็ตื่นอีกล่ะใช่ไหมคะเห็นว่าจัดรายการตอนเที่ยงไม่ใช่ว่า
ใช่ค่ะ
11 โมงครึ่งมาถึงปั๊บ
ใช่แล้วเข้าได้เลยจริงๆบางคนต้องมากันตั้งแต่
เราเข้าได้เลย นะ
7-8 โมงเพื่อมาดูประเด็นก่อนว่า
ใช่ ต้องมีการพูดคุย
จะพูดเรื่องอะไรเป็นก่อนหลังใช่
การอ่านมาดูข่าวดูอะไรก่อนว่ามันได้ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เราจะต้องคุยกันถึงแค่ไหนอะไรอย่างนี้เนาะ
ถูกต้องในขณะที่พี่หนุ่มเขาทำหลายรายการมากแล้วก็ทำหลายอย่างมาก
ใช่ ใช่
เขาก็เลยอาจจะมีโอกาสเรียกว่าพักผ่อนน้อยแหละมันก็เลยทำให้มันกำเริบซึ่งพี่หนุ่มเขารับปากแล้วว่าจะไปหาหมอแน่นอนค่ะ
อืม อ่ะ